สวัสดีครับ ช่องพระปิดตาและพระเครื่องจังหวัดชลบุรีครับ พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่นิยม บล็อกแรก หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ได้สร้างพระปิดตาขึ้นในช่วงปี 2400 กว่าๆ จนเป็นที่โด่งดัง เป็นพระปิดตาที่ใครก็อยากได้ ปัจจุบันเป็นพระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทย ด้วยพุทธคุณที่เป็นเลิศครบทุกด้าน โดยเฉพาะด้านเมตตามหานิยม ด้วยพลังแห่งพุทธคุณจากผงวิเศษที่หลวงพ่อแก้วท่านสร้างขึ้นเอง และพุทธศิลป์ที่มีความสวยงามลงตัวเป็นเอกลักษณ์ แต่ในปัจจุบันหาได้ยากยิ่งนัก ซ้ำยังมีสนนราคาในการสะสมสูงค่าจนเกินเอื้อมของผู้คนส่วนใหญ่ ดังที่เราเคยได้ยินกันว่ามูลค่าสะสมองค์หนึ่งองค์หนึ่งนั้น มูลค่าถึง 20-30 ล้าน จริงหรือไม่ จึงขอนำข่าวเล็กๆ ที่เนื้อในไม่เล็ก มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่ หลังแบบเนื้อผงคลุกลักจังหวัดชลบุรี ของนายกำพล วิรเทพสุพร ราคาเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาท นายสิริวัฒน์ วงศ์จารุกร หรือเสี่ยเล้ง CEO และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท MFEC จำกัดมหาชน หรือ MFEC ซึ่งบมจ. MFEC เป็นบริษัทให้คำปรึกษาพัฒนาและวางระบบคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ประมูลไปราคา 31 ล้านบาท นี่ก็เป็นข่าวการเปลี่ยนมืออีกครั้งหนึ่งของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ มรณภาพลงในปีพ.ศ. 2431 จนเวลาผ่านมาอีกถึง2รุ่นของเจ้าอาวาส ก็ได้เพียงเก็บแท่งผงเก่าของหลวงพ่อแก้วไว้ แต่ยังไม่มีการสร้างพระปิดตาขึ้นแต่อย่างใด เวลาล่วงเลยมาจนถึงหลวงพ่อบ๊วยขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์ แต่ในช่วงแรกก็ยังไม่มีดำริที่จะสร้างพระปิดตาขึ้น และในช่วงเวลานั้นยังมีพระภิกษุอีกองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระในรุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงพ่อบ๊วย นั่นก็คือ หลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ ซึ่งหลวงพ่อปานนี้ในวัยเด็กเป็นโรคร้ายแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ว่ารักษาด้วยน้ำมนต์ของหลวงพ่อแก้วจนรอดชีวิตมาได้ ในยุคหลวงพ่อบ๊วยและหลวงพ่อปานนี้ก็ได้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องหนึ่งขึ้น ในวันฝนตกหนักวันนั้น ทุกครั้งที่หลวงพ่อปานมองออกมาทางหน้าต่าง ฟ้าก็จะผ่ามาที่เจดีย์เก่าองค์เดิมทุกครั้งไป หลวงพ่อปานจึงเกิดความสงสัย เพราะโดยธรรมชาติปกติ ฟ้าจะไม่ผ่าลงที่เดิม ท่านจึงไปที่เจดีย์นั้นเพื่อเข้าไปดูภายใน ที่สุดก็พบผงเก่าสำหรับสร้างพระ ปิดผนึกไว้อย่างดีภายในเจดีย์เก่านี้ โดยก่อนหน้านี้มีพระวัดเครือวัลย์เพียงองค์เดียวเท่านั้นที่สร้างผงวิเศษขึ้น นั่นก็คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ในปี 2480 หลวงพ่อปานจึงเริ่มดำริที่จะสร้างพระปิดตาเพื่อเป็นการสืบสานเจตนาและตำนานของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ แต่ด้วยในขณะนั้นยังไม่มีแบบพิมพ์และแม่พิมพ์ที่จะมากดเป็นพิมพ์พระ จนวันหนึ่งมีข้าบดีใหญ่ของจังหวัดชลบุรีในขณะนั้น ได้ทราบเรื่องว่าหลวงพ่อปานต้องการจะสร้างพระปิดตาวัดเครือวัลย์ขึ้นมาใหม่ จึงได้นำพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ที่ตนเองมีอยู่นั้น นำมาให้หลวงพ่อปานกดเป็นแม่แบบพิมพ์เป็นพิมพ์แรก หลวงพ่อปานจึงได้นำพระของหลวงพ่อแก้วมากดในบล็อกดินกรองดินเผาเป็นแม่พิมพ์ขึ้นมา และได้เริ่มกดพิมพ์พระครั้งแรกในปีพ.ศ. 2485 พระปิดตาบล็อกแรก หลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ จะเห็นได้ว่าพระปิดตาพิมพ์นี้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์อยู่มาก ส่วนด้านหลังองค์พระนั้น องค์พระต้นแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์พิมพ์ใหญ่มักจะติดพิมพ์ตื้น ถ้าถอดแม่พิมพ์จะไม่ติดและขาดรายละเอียด ดังนั้นหลวงพ่อปานท่านจึงทำแม่พิมพ์ด้านหลังเพื่อกดพิมพ์ใหม่ตามตำราของหลวงพ่อแก้ว เป็นการช่วยให้กดพิมพ์พระด้านหน้าติดเต็มบล็อกยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งต่อมาบล็อกด้านหลังของหลวงพ่อปานนี้จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของพระท่าน ทำให้มีมาตรฐานและเล่นหาง่าย พระปิดตาบล็อกแรกนี้เป็นบล็อกแบบโบราณฝาเดียวกดมือ จึงไม่มีขอบด้านข้างที่หนา หลังแบบซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ นักสะสมในยุคแรกจะเรียกพระปิดตาพิมพ์นี้ว่า พิมพ์หน้าแก้วหลังปาน และในปัจจุบันนี้ พระปิดตาของหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง สำหรับในปัจจุบันนักสะสมจะเรียกพิมพ์นี้ว่า พระปิดตาพิมพ์ใหญ่นิยมบล็อกแรก สำหรับมูลค่าในการเล่นหาสะสมนั้น ปัจจุบันอยู่ในราว 70,000 ถึง 150,000 บาท นับเป็นการสืบสานตำนานพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์อย่างแท้จริง พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่นิยม บล็อกแรกปี 2485 นี้จำนวนการสร้างไม่มากนัก คาดว่าจะอยู่ในหลักสิบเท่านั้น ไม่ถึง 100 องค์ จึงเป็นพระปิดตาอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากเป็นอย่างมาก ซึ่งจากประสบการณ์ตรงของรองนายกสมาคมพระเครื่องและพระบูชาจังหวัดชลบุรี อาจารย์บูรณ์พานทอง ก็ยังยอมรับว่า เล่นหาสะสมพระของหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์มากว่า 20 ปี มีพิมพ์นี้ผ่านมือเพียงแค่ 3 องค์เท่านั้น ขอได้รับความขอบคุณจากผู้จัดทำด้วยครับ ขอบคุณมากครับ